เดี๋ยวลองดูคลิปก่อนแล้วกันครับมันจะเอาใหม่ที่ไหน
เอาตู้มาวางอ่ะ
โอเค ขออนุญาตนะครับ ตุ้มใหญ่ตุ้มใหญ่
ทำไมมันเปิดได้อ่ะ ที่เขาไม่ให้เปิดนะแต่ช่างมันเปิดไม่ได้มันจะมี เดือยตรงเนี้ย มันจะเป็นแบบว่าล็อกสองข้างอะ
นี่มันจะตั้งให้ตรงศูนย์อยู่นะครับ ลองเลยไหมนะ
วางเลย
ลองเลยนะ เอาตามจริงเลย ว่าง
11
มานี่เบส มานี่เลย เจ้าของอยู่นี่ก่อนนะเอาเบส โอเคครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวอยู่นี่เลย นะครับ นี่ เช็ค ได้ไหม โอ้เดี๋ยว มา
วิดีโอ
ตัวควบคุมอยู่ไหน ตัวควบคุมอยู่ไหนขอเอามาได้จะได้เราได้คุยกันได้ ไม่รู้นั่นแหละตัวควบคุมมาก่อนไป ตัวควบคุมก่อน ไป คุยกันได้ รู้ได้
ถือนี่
ถ่ายวิดีโอไว้กล้องเรามีโทรศัพท์
เอานะ
อ่ะทดสอบ
สาธิตทดสอบ คุยกันได้
ทำยังไงไม่รู้
เอา ทำไงเอาอันนี้วาง20ก่อน น้องจัดได้ ไม่ต้องกลัวนะครับ20เอาไม่ได้ตัง
เอาอันนี้20นะเอาออกก่อนเอาทำ
โอเคครับทำไง เอาครับ
ถ่ายที่มุมกว้างนี่
เอาที่น้องนั่นเดี๋ยวเราคุยกัน
ถ่ายมุมกว้างนี่
ดีตังแล้วนะ20นะโอเคเอา ปั๊มเข้าไปให้เหลือ แต่ที่น้องต้องการ
อ่ะกดดีกดดิ
เอากดได้ครับ มากดแล้วไม่20ป่ะ
เอาไม่เป็นไร
โอเคไม่ให้ความร่วมมือแล้วน้องจะได้เบานะครับให้ความร่วมมือ อยู่ตรงนี้ ครับ
อันนี้เป็นความผิดนะฐานดัดแปลงเครื่องชั่งนะ เนี่ยมีอุปกรณ์ ที่เป็น
เดี๋ยว
ครับ
คุณมองไหนวะ
นี่นะที่เราแจ้งเลยนะ มาตรา751นะ ดัดแปลงเครื่องชั่งให้น้ำหนักมันผิดเกินไปนะมีอุปกรณ์นะ โอเคเดี๋ยวพี่ขอเชิญตัวไปโรงพัก
ครับนะครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ